Welcome to A I Trade Talk, your guide to algo trading. Learn to build automated trading systems.
หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อ Monte Carlo แล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ หรือคณิตศาสตร์ชั้นสูงเท่านั้น แต่จริง ๆ แล้ว นี่คือหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่สุดสำหรับเทรดเดอร์ที่ต้องการสร้างระบบให้ยืนระยะได้ในตลาดจริงครับ เพราะ Monte Carlo คือ การจำลองอนาคตจากข้อมูลในอดีต เพื่อทดสอบว่า ถ้าตลาดในวันพรุ่งนี้ไม่เคลื่อนไหวเหมือนวันวาน ระบบของเรายังมีความสามารถในการปรับตัวหรือไม่
เทคนิคนี้เริ่มต้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นักคณิตศาสตร์ในโครงการแมนฮัตตันใช้เพื่อคำนวณความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ซับซ้อนค่ะ และต่อมามันถูกนำมาใช้ในวงการการเงิน เพื่อการจำลองความไม่แน่นอนของตลาดค่ะ
หลักการของ Monte Carlo คือการสุ่มผลลัพธ์ซ้ำๆหลายพันครั้ง จากข้อมูลการเทรดเดิม เช่น ผลลัพธ์จากการทำ backtest หรือรายการเทรดจริงของเราที่จดบันทึกเอาไว้นำมาสร้างสถานการณ์จำลองที่แตกต่างกันออกไป บางครั้งอาจเรียงลำดับผลลัพธ์ใหม่ บางครั้งอาจเปลี่ยนพารามิเตอร์ของระบบเล็กน้อย แต่เป้าหมายคือ ไม่ให้ระบบของเราติดอยู่ในความโชคดีเพียงแค่ชั่วคราวของอดีตครับ
Monte Carlo จึงช่วยตอบคำถามที่สำคัญได้ว่า ระบบของเราจะยังแข็งแรงอยู่ไหม ถ้าพฤติกรรมของราคาไม่เหมือนเดิม ซึ่งมันไม่ได้บอกว่าในอนาคตจะเป็นแบบไหน แต่มันบอกว่าเราพร้อมแค่ไหนสำหรับอนาคตทุกแบบที่อาจเกิดขึ้นค่ะ
เทรดเดอร์ระดับมืออาชีพ มักใช้ Monte Carlo เพื่อวัดค่าหลักๆ เหล่านี้ครับ หนึ่ง. Probability of Ruin โอกาสที่ระบบจะล้างพอร์ตในระยะยาว หรือแปลตรงตัวก็คือ ความน่าจะเป็นที่เราจะเจ๊ง ในทางเทคนิค มันคือโอกาสที่บัญชีเทรดของเราจะสูญเสียเงิน จนไม่สามารถเทรดต่อได้อีก แม้จะเริ่มต้นด้วยระบบที่ดูดีมากในอดีต แต่ถ้าความเสี่ยงต่อการล้างพอร์ตสูง เช่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป นั่นหมายถึงใน ร้อย รอบของอนาคต มีถึง สามสิบ ครั้งที่เรามีสิทธิ์พังแบบหมดตัวครับ เปรียบเหมือนนักพนันที่โยนเหรียญต่อให้ชนะมากกว่าแพ้ แต่ถ้าพนันเกินตัวเมื่อแพ้ ก็ไม่เหลือทุนเล่นต่อ พูดง่ายๆ กำไรสำคัญ แต่การอยู่รอดสำคัญกว่า เพราะระบบที่ตายไปไม่มีโอกาสทำกำไรอีกเลยครับ
สอง. Maximum Drawdown การลดลงสูงสุดของพอร์ตจากจุดสูงสุดไปจุดต่ำสุด หรือก็คือ Drawdown ที่เลวร้ายที่สุดที่อาจเจอ เป็นตัวเลขที่บอกว่าเราต้องทนขาดทุนมากที่สุดเท่าไหร่ ก่อนที่พอร์ตจะกลับมาทำจุดสูงสุดใหม่ เช่น ระบบของเราทำพอร์ตขึ้นจาก หนึ่งแสน ดอลลาร์ เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ แล้วร่วงเหลือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ นั่นหมายถึง Drawdown สูงสุดคือ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์มันคือค่าที่ทดสอบความทนของใจ ว่าเราจะยังอยู่ในตลาดได้ไหม ถ้าทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่คิดค่ะ
เปรียบเทียบง่ายๆ Drawdown คือพายุในทะเล ถ้าเรายังยืนได้ในวันที่พายุกลับมาแรงที่สุด นั่นแหละคือระบบที่แท้จริง
สาม. Confidence Interval ช่วงความมั่นใจของผลกำไร หรือก็คือ ช่วงที่เรามั่นใจว่าผลลัพธ์จริงจะอยู่ในนั้น ใน Monte Carlo Analysis มักใช้ที่ระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์หมายถึงเรามีโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ผลลัพธ์จริงของกำไรหรือขาดทุนจะอยู่ในช่วงนั้น และมีโอกาสแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเลวร้ายกว่านั้น ตัวเลขนี้บอกเราว่า เราควรคาดหวังผลลัพธ์แย่ที่สุดแค่ไหน เพื่อที่จะเตรียมรับมือได้ ไม่หลงดีใจเกินจริงกับผล backtest ค่ะ
เปรียบเทียบให้เห็นภาพ Confidence Interval ก็เหมือนกรอบปลอดภัยของพยากรณ์อากาศ เราไม่รู้แน่ ๆ ว่าฝนจะตกไหม แต่รู้ขอบเขตที่ควรพกร่มไว้เผื่อ
สี่. System Robustness ความแข็งแรงของระบบต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาด หรือก็คือ ความสามารถของระบบเทรดในการอยู่รอด แม้สภาพตลาดจะไม่เหมือนเดิม ซึ่งระบบที่ robust จะยังทำกำไรหรืออย่างน้อยอยู่รอดได้ แม้เงื่อนไขเปลี่ยนไป เช่น spread สูงขึ้น ความผันผวนลดลง หรือสัญญาณไม่ชัดเจนเหมือนเดิม ซึ่งใน Monte Carlo Simulation เราใช้การสุ่มสถานการณ์ เพื่อดูว่าระบบจะยังยืนได้กี่ครั้ง เปรียบเทียบง่ายๆค่ะ Robust System ก็เหมือนนักกีฬาที่ไม่ชนะเพราะสนามดี แต่เพราะถึกมาทุกสภาพอากาศ ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้เรารู้ว่า ระบบที่ดูดีใน Backtest นั้น ยังยืนอยู่ได้ไหม เมื่อเจอกับความจริงค่ะ
ฟังดูเหมือนซับซ้อน แต่ขั้นตอนพื้นฐานจริง ๆ มีเพียง สี่ ขั้นตอนครับ ขั้นตอนแรกใช้ผล Backtest หรือผลเทรดจริงเป็นข้อมูลตั้งต้น ขั้นตอนที่ สอง สุ่มลำดับหรือพารามิเตอร์ใหม่หลายพันครั้ง สร้างกราฟ Equity Curve จากแต่ละรอบจำลอง ขั้นตอนที่ สาม วิเคราะห์ผลรวมเช่น ค่ากำไรเฉลี่ย Drawdown สูงสุด และช่วงความเสี่ยงของระบบครับ
ผลที่ได้จะทำให้เราเห็นภาพใหญ่ของความเป็นไปได้ เช่น ระบบเดียวกัน อาจทำกำไรได้ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่ก็มีโอกาสขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในกรณีแย่ที่สุด สิ่งนี้ช่วยให้เราวางแผนความคาดหวังที่สมเหตุสมผลค่ะ
Monte Carlo ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจว่า อะไรคือระบบที่ดีจริง กับระบบที่ดูดีแค่ในกราฟ เพราะถ้า Monte Carlo ผ่านการจำลองหลายหมื่นครั้งแล้ว ยังให้ผลใกล้เคียงกัน นั่นหมายความว่ามันมีความเสถียรและน่าเชื่อถือในระยะยาวครับ
แต่ถ้า Monte Carlo ให้ผลกระจายกว้างมาก กำไรแต่ละรอบต่างกันสุดขั้ว นั่นคือสัญญาณว่าระบบเรายังอ่อนไหวเกินไปค่ะ และอาจต้องกลับไปปรับปรุงโครงสร้างนะคะ
อย่างไรก็ตาม Monte Carlo ก็มีข้อจำกัดครับ มันไม่สามารถทำนายอนาคตได้ เพียงแค่ช่วยให้เราเข้าใจขอบเขตของความไม่แน่นอนเท่านั้น ดังนั้น ถ้าใช้ข้อมูลไม่เพียงพอ หรือจำลองน้อยเกินไป ผลลัพธ์ก็อาจทำให้เข้าใจผิดได้เช่นกัน ท้ายที่สุด Monte Carlo ไม่ได้ทำให้ระบบคุณมีกำไรมากขึ้น แต่มันทำให้คุณมั่นใจในระบบมากขึ้น เพราะคุณจะรู้ว่า ถ้าตลาดผันผวน หรือระบบเจอช่วงขาดทุนหนัก มันยังอยู่ในกรอบที่คุณรับได้หรือเปล่า เพราะการเป็นเทรดเดอร์ไม่ใช่การทำนายอนาคต แต่คือการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกอนาคตที่อาจเกิดขึ้น คุณกำลังฟัง เอ ไอ Trade Talk เพราะการลงทุนที่ดี เริ่มจากการเข้าใจ และพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ